เวลาที่เราทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลครับ ร่างกายจะเปลี่ยนสารอาหารเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงาน โดยอาศัยการทำงานของฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินครับ สารอินซูลินคือฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อนทำหน้าที่เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและไขมัน เปลี่ยนน้ำตาลในร่างกายไปเป็นพลังงานครับ ถ้าตับอ่อนผลิตสารอินซูลินได้น้อย หรือผลิตไม่ได้เลย น้ำตาลก็จะตกค้างอยู่ในกระแสเลือดทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานครับ ในวงการแพทย์ได้นำอินซูลินมาใช้ในการรักษาโรคเบาหวานบางชนิดนะครับ ส่วนใหญ่ใช้วิธีการฉีดเข้าผิวหนัง แต่ก็มีผลแทรกซ้อนเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือที่เรียกกันว่าอินซูลินช็อก จะมีอาการวิงเวียน เหงื่อออก ตัวสั่น อ่อนเพลีย ตาพร่ามัว อาจจะเกิดจากการได้รับอินซูลินมากเกินไป หรือรับประทานอาหารน้อยเกินไป หรือว่าออกกำลังกายมากเกินไปก็เป็นได้นะครับ ผู้ที่รักษาโรคเบาหวานด้วยวิธีการฉีดอินซูลินนะครับ ควรพกของว่างอย่างขนมปังน้ำผลไม้หรือลูกอมติดตัวไว้ทาน เพื่อช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสามารถบรรเทาอาการลงได้ครับ